สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวอีกแล้วจ้าจะแกงส้มกระเจี๊ยบค่ะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ปลาดุกนะคะเพื่อนๆแกงส้มกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วค่ะ แกงส้มกระเจี๊ยบค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็อยากกินข้าวโพดทอดนะคะแต่ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปค่ะ จะเผ็ดเกินไปนะเนี่ย แกงส้มกระเจี๊ยบ เผ็ดมากคุณแม่ก็จะเป็นกรดไหลย้อนค่ะเพื่อนๆคุณแม่ก็กินเผ็ดไม่ได้ค่ะฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ เดี๋ยวใส่หัวกระชายลงไปหน่อย น้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ปลาค่ะ ปลาดุกค่ะเพื่อนๆใส่ปลาดุกค่ะ นี่เลยเนื้อปลาดุกค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลย อืมน่ากินมากๆเลย นี่อะไรวะเนี่ย ถุงขยะ นะคะ ใส่ปลาดุกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆแกงส้มกระเจี๊ยบของคุณแม่ค่ะ ใส่ปลาดุกถ้วยใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆใส่ปลาดุกค่ะ น่ากินมาก นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มีขาหมูค่ะ แล้วก็มีทอดมันนะคะ แล้วก็แกงส้มกระเจี๊ยบค่ะ ไปกินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีแกงอย่างเดียวนะคะ นอกนั้นแม่ซื้อมาค่ะ ไปกันเลยจ้า ยี่สิบกว่าบาทยี่ห้า
มันก็เยอะนะน่ะ
โอ้โห ผัดได้จานมีต้องกระเพีย
ที่ ที่แช่ไว้เมื่อเช้าเป็นก้อนๆก้อนเบลอเลยนะ
มีต้อง เออมีต้องเจ็ดแปดชิ้น เนี่ยใส่หมดเลย มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้า วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างค่ะปลาร้าสับ มีขาหมูด้วยจ้าขาหมูค่ะ ทอดมันแล้วก็แกงส้ม นี่เลยค่ะ แกงส้มหมูลูกหิวจ้าแกงส้มกระเจี๊ยบมาเลยค่ะ
อุ้ยอะไรเรื่อง
ไม่มีอะไรนี่นี่ก้น <laughs> ปลาร้าสับน้องแดกตัดหกแง่เลย ปลาสับ อย่าไปคิดมากกินไป มาค่ะมาค่ะอร่อยกินเลย
งง
อืมอะไรเลยลูก
ยังไม่บอกเลย
เออ อยากกินปลาร้าสับก็ต้องทำไป อืมเผ็ดนะ อร่อย อืม มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมากๆอืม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  น้องแท็กก็ดูการ์ตูน
เกม
เกมที่แก้มไม่เกมทุกอย่าง แก้มฉลาด
โทรศัพท์นั้นเป็นไง
ไม่ได้ ไม่รู้เขาจะหาให้หรือเปล่า
หนอนฮะ
อืม
คือให้เจ๊แหละ
อืมจะให้เกรดแล้วเอาขอเกรดให้เขาว่างั้นตัวไอ้เกรดก็ยังห่วงของตัวเองอืม
อืม ไอ้เจ๊ก็ยังไม่ทำอะไรไอ้แก้มมันเล่นนมไม่ดู
อืม หอยเกรดก็เพิ่งซื้อมาใหม่ นี่หอยแก้มมาเครื่องเก่าๆให้น้องเนี่ย
เอาไม่เก้าไม่ว่ามันก็ไม่เล่นไม่ถนอมด้วย
ตกโค้มึงโค้มึง
วันนั้นมันนั่งเล่นเกมเนี้ย
หล่นโตมตุกเจ๋ง
ต้องเขาแบบว่าดีใจไงอะไรเข้าดึงสายพูดสายแม่งรุดมาทั้งยวงเลยกูว่าแม่งเนี่ยพังพอเนี้ย
ได้สายแม่สายของแม่นะ
อืมก่อนแล้วก็ไม่
สายเขาก็ไม่เคยเอามาไม่มีสายชาร์จแม่ก็เจ๊งหมดแล้ว
เฮ้ยได้แล้วเดี๋ยวกูดึงกระปุ๊บโอ้โหแม่งเงือบสายแล้วเงือบตาย
มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะขออนุญาตจบคลิปนะคะวันนี้ กินโชว์ให้ดูแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ต้องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จบแล้วนะคะขออนุญาตทานก่อนค่ะ